พิกัดหาไม่ยากนะครับตรงข้ามโลตัสวารินชำราบครับ ดีจ้า
จ้า
AMmemo มาอีกแล้วครับวันนี้เรามากันที่ร้านซูชิ แห่งหนึ่งในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนั่นก็คือร้านนี่ ซูชิบาร์ ชิมาสึนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงไปดูจ้ะ นะครับวันนี้เราก็มีเกรดพิเศษนะครับ ครับเนื่องจากวันนี้เรามาดึกนะครับก็อาจจะมีหลายเมนูนะครับที่ไม่ได้กินแล้วก็รอดูนะครับ ครับผมสำหรับร้านชิมาสึนะครับเป็นร้านที่ยังไม่เคยมาเหมือนกันครับเป็นร้าน แนว New Normal หน่อย นะครับเป็นร้านเล็กๆครับข้างปั๊มเอสโซ
ตอน ตรงนี้เหมือนเจ้าของร้านเชฟเชฟโจโจ
ซาโจซาโจเหรอ
ซาโต
ส่วนเมนูที่เราสั่งไปนะครับข้าวไส้ส่วนใหญ่นะครับซูชิเราก็ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะก็จะมี standard ครับแต่ที่ recommend เขาก็จะมีข้าว ข้าวหน้าเนื้อนะครับ มีโร แล้วจริงๆจะตั้งใจมากินทาโกะวาซาบินะครับ ไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามารีวิวกันใหม่นะจ๊ะ
ต้องกลิ่นมากเลย
นะครับสำหรับพวกผมนะครับที่มากินนะครับถ้าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแบบไหนก็ตามนะครับสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือ นี่ครับ ซูมิโซะนะครับไม่รู้ชอบถ้าเป็นการส่วนตัวชอบอะไรได้ซดน้ำอะไรหน่อยนิดๆนะครับซึ่งแต่ละร้านก็มี signature ต่างกันนะครับไม่แต่เป็นซูมิโซะก็แล้วแต่นะจ๊ะ อ่ะเมนูก็เริ่มทยอยมากันแล้ว เมนูครับจริงๆเมนูไข่หวานนะครับ ก็เก็บความรู้นะครับเมนูไข่หวานจริงๆเป็นของหวานปิดท้ายนะครับของ เซตซูชินะครับของคนญี่ปุ่นเขาเขาจะไม่มีของหวานแต่ก่อนนะเขาก็ทำเป็นไข่หวานมาแทนส่วนเขียวๆนี้ นะครับคนคิดว่าอาจจะเป็นว่าวาซาบิแต่จริงๆไม่ใช่วาซาบินะครับให้น้องชายผมลองชิมดูนะวันนี้เป็นวาซาบิปลอมครับแล้วลองชิมดู
อืมเผ็ดไปทั่ว
<laughs> เอาละครับ ได้เวลากินจ้ะ เมนูแรกที่ผมอยากกินมากเลยก็คือตัวนี้ นี่ ข้าวหน้าเนื้อไข่ออนเซ็น เราก็ขอชิม ตัวนี้ก่อนแล้วกัน เนื้อนะครับ ไปที่ไหนก็ได้ แต่อย่าขาดเนื้อ Beef Lover
Beef lover.
อื้อหือ คือ ข้าวหน้าเนื้อที่ดีต้องควรจะเป็นแบบนี้แหละ
กินแล้วเป็นไข่ดิบเป็นแบบเอามาเกะข้างมาเกะโกหังโอ้กูลืมเอา
กินแบบนี้นะครับ ทามาเกะโกฮัง
กูลืมเอาอันนี้เอา
อืมเราควรจะ
ไอ้ เตาอะ
นี่ให้เนื้อมันชุบไข่นิดนึง อีกคำหนึ่งแล้วกัน จริงๆจะเป็นไข่ดิบนะครับ แต่นี้เขาก็ด้วยความว่า ให้กับร่วมกับสมัย
บ่แม่นบ้านเรามันกินบ่บ่แซ่บส่ำไปญี่ปุ่น ไข่เราคุณภาพมันบ่ได้ส่ำญี่ปุ่น
อืม หวานว่ะ หวานฮะ ไข่โคตรหวานเลย
AMmemo.
ต่อไปครับ แซลมอนครับ ผมชอบกินแบบ ไม่ต้องวาซาบิมากครับ แล้วก็ ชิมเข้าไป ของเขาดีจริงๆแซลมอนเขา
แตงกวา อันนี้
อร่อยตามด้วย นี่จ้ะ ขอซดซุปมิโซะหน่อยนะ โอ้โห นี่ นี่แหละคือซุปมิโซะ แต่ละอันไม่เหมือนกันครับ ความอร่อยแตกความอร่อยมาทางเดียวกันมาก เอาละอีกเมนูหนึ่ง เดี๋ยวขอชิมก่อน Spicy Salmon Roll ครับ คำมาตรฐาน นี่ เราก็จะกินกันนะ โอ้ เอ้ย รสแปลกจริง อืม ต้องมาลอง ไอ้ตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้ดีจริงๆ เอาละ เอาละ เดี๋ยวจะหิวมากกว่านี้ ดูพวกเราทานต่อนะจ๊ะ
Eleven minutes later.
นี่คือสภาพเมื่อผ่านไป สิบเอ็ด นาทีนะครับ ผู้ร่วมชะตาชีวิตเรา ก็กินกันหมดเรียบร้อยแล้ว รสชาติถือว่าก็ดูเอาครับ อร่อยไม่อร่อย เราไม่พูดดีกว่า แทบจะไม่เหลือนะครับ ใครที่จะมานะครับ มาฝั่งวารินนะครับ ปั๊มเอสโซ อยู่ข้างๆปั๊มเอสโซ ตรงข้ามกับโลตัสวาริน หาไม่ยาก อร่อยนะครับ ราคาจับต้องได้ไม่ได้แพงมากนัก แล้วก็รสชาติดีนะครับ เอาละครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Make Outdy นะครับ อยากให้เราทำอะไร หรือไปไหนอย่างไรก็ทักบอก คอมเมนต์บอกนะครับ สมัยนี้นะครับ ต้องกล่าวคำว่า เจอกันจ้ะ ปิ้วน้ำนะ ปิ้วนะ
ฮะ
ปิ้วน้ำ
ฮะ
มึงกับปิ้วน้ำเดียวละ
อย่างนะ
มึงกับปิ้วน้ำเดียว
ฟิวคืออะไรวะ
เออ เป็นอาปิ้วอะไร
อ๋อปะ